ยาวอแบบพรีเมียมนะคะ เราเรียกมันว่ายาวอตูลิสค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นงานผ้าวาดมาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นผ้าวาดนะคะ หรือยาวอตูลิสอินโดแท้ น้องมีชื่อว่าซาฟารัสนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าวาดที่สวยมากเนื้อผ้าคล้ายรัตนาแต่ประหยัดกว่าเยอะนะคะ เนื้อผ้าเนียนนุ่มหอมใส่สบายมาพร้อมลายใหม่สวยๆ กลิ่นผ้าหอมมาก เพราะว่าลายผ้าที่เห็นบนผ้าเนี่ยวาดและเขียนด้วยมือนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าเนี่ยจะมี signature ก็คือมีความหอมที่อยู่ในเนื้อผ้าเลย แล้วก็ผ้าเนี่ยเนื้อละเอียดเนียนมากๆใส่สบายนะคะ สวยสดงดงาม กลิ่นผ้าคือหอมไม่ลื่นไม่ร้อนไม่คันซับน้ำอย่างดีค่ะของอินโดแท้ เห็นลายผ้าไหมคะ สวยแบบสวยตะโกนสวยจึ้งๆกันไปเลยนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นงาน Limited Edition จะไปหายี่ห้อนี้ตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีนะคะ เพราะว่าเราสั่งผลิตโดยตรงกับทางอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นลายผ้าชัดนะคะใครสนใจสั่งผ้าวาดตัวนี้ย้ำนะคะ เนื้อผ้าจะคล้ายกับรัตนาเลย ใครไม่มีงบที่จะเล่นผ้าวาดมือรัตนาที่มาจัดผ้าวาดซาฟารัสตัวนี้ได้ จะสั่งเป็นผืนก็ได้ หรือใครจะเอาเป็นมัดก็ได้ค่ะ มีทั้งมัดมีทั้งผืนเลยค่ะ ถ้าจะรับเป็นมัดนะคะ ให้คอมเมนต์ว่าฟอฟันรอเรือ1มัด1มัดจะได้ผ้าวาดอินโดซาฟารัสตัวนี้ยกก้อน5ผืนนะคะ5สีค่ะ ได้แดงกรมม่วงเขียวส้ม5ผืน5สี ปกติก้อนหนึ่งอ่ะ1,900นะคะ เพราะตัวนี้น้องเป็นงานวาดมือพรีเมียม วันนี้ใครจะเอายกก้อน5ผืน5สีหนูให้1,230ส่งถึงบ้าน 1,230ยกมัด5ผืน5สีส่งถึงบ้านเลยงานใหม่หอมๆใครรับนะคะ1เซตให้คอมเมนต์ว่าฟอฟันรอเรือ1มัดฟอฟันรอเรือ1มัดใน1มัด5ผืนสีจะไม่ซ้ำกันนะคะ ยกก้อน5ผืนเพียงเซตละ1,230ส่งถึงบ้านเลย ใครรับ1เซตนะคะผ้าวาดตัวนี้พิมพ์ว่าฟอฟันรอเรือ1มัดได้เลย ส่วนคนไหนอยากจะได้ผ้าวาดตัวนี้ไปทดลองใช้เป็นผืนอยากให้เป็นของขวัญของฝากใคร เป็นผืนตอนนี้มี3สีให้เลือกมีกลมส้มเขียว จะรับเป็นผืนสีอะไรให้คอมเมนต์รหัสฟอฟันรอเรือแล้วตามด้วยสี แนะนำเลยค่ะเพราะเนื้อผ้านั้นโคตรดีเลยค่ะตัวนี้ สีแรกสีนี้รหัสฟอฟันรอเรือส้ม ปกติผืนเดียวนะคะ จะอยู่ที่605บอกแล้วตัวนี้เนื้อผ้าคล้ายรัตนาเลยค่ะ แล้วหอมมากขึ้นมาใหม่ๆเลย วันนี้ใครรับหนูจัดโปรให้นะ พี่เอาไปเลยให้325ค่ะ ส่งถึงบ้าน จาก605เหลือ325ลดกันเกินครึ่งไปเลย ส่งถึงบ้านให้ด้วยของเพิ่งมาไม่กี่วันนี้เอง ใครรับสีนี้คอมเมนต์ว่าฟอฟันรอเรือส้มสวยมากๆนะคะ สวยสดงดงามหอมมากๆแล้วก็ผ้าใส่สบายกว้างลึกแล้วก็เย็นนะคะ ไม่ร้อนหอมเทียนวาดที่อยู่ในเนื้อผ้าเลยนะคะ เพราะว่าเขาวาดด้วยมือนะคะ ลายผ้าที่เห็นโดยใช้น้ำเทียนในการวาดนะคะ ผ้าก็เลยมีความหอมอยู่ในเนื้อเลย ใครรับนะคะ สีนี้คอมเมนต์ว่าฟอฟันรอเรือส้มได้เลยค่ะ ขอดูดอเด็กบอใบไม้5อกเท่าไหร่ดอเด็กบอใบไม้5อกนะ แป๊บนึงนะดอเด็กบอใบไม้5 ดอเด็กบอใบไม้5จะเป็นลายนี้โอเคดอเด็กบอใบไม้5คือชุดนี้นะคะ เป็นชุดอินโดนำเข้าผ้าเรยอนนะคะพรีเมียมเนื้อเย็นใส่สบาย เขาเป็นทรงคัฟสั้นค่ะ หรือว่าทรงค้างคาวแบบมีแขนนะคะ แขนเนี่ยเป็นแขนจำนะคะ ยืดได้ค่ะ อกชุด free size นะได้ตั้งแต่ 32 จนถึง 60 บวกบวกเลยค่ะนะได้ตั้งแต่ 32 จนถึง 68 นิ้วเลยยาว 54 นิ้วนะคะ มีซิปหน้าให้เรียบร้อยเลยผ้าเย็นใส่สบายลายสวยนะลายบาติกบาใจ เอาไป 329 ค่ะ ส่งถึงบ้านเลยค่ะ ลายมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยเพิ่งมาเลยนะคะ ใครรับชุดนี้มีแค่ตัวเดียวค่ะ แบบนี้รหัสคือดอเด็กบอใบไม้5ลายนี้มีแค่ชุดเดียว ใครรับพิมพ์เลยดอเด็กบอใบไม้5ใส่นอนใส่เที่ยวได้หมดนะคะ 329 ส่งถึงบ้านค่ะ ใครเอาพิมพ์มาเลยดอเด็กบอใบไม้5นะคะ ถัดไปนะคะคุณพี่ ขอดูยาวอตูเกอะคะยาวอตูเกยาวอตูเกแบบไหนคะ มีแบบมัดหนึ่งไม่ถึงพันกับมัดหนึ่ง2,000กว่าค่ะ เอาแบบไหนบอกได้ค่ะนะของหนูจะเป็นผ้าอินโดนะคะยาวอตูเกของหนูไม่ใช่ผ้ากรุงเทพนะ เป็นผ้าอินโดนีเซียแท้นะส่วนในหุ่นนี้จะเป็นผ้าวาดมือมาใหม่นะคะยี่ห้อซาฟารัส ใครรับผืนในหุ่นพิมพ์ว่าฟอฟันรอเรือส้มนะ 325 ส่งถึงบ้าน ถัดไปนะคะ สีนี้จะเป็นรหัสฟอฟันรอเรือกลม สีกรมสีกรม สวยๆเลย 325 เท่านั้นนะคะ ส่งถึงบ้านค่ะ ใครรับสีนี้นะคะ คุณพี่คอมเมนต์รหัสว่าฟอฟันรอเรือกลมฟอฟันรอเรือกลมนะคะ ผ้าหอมมากๆใส่สบายมันจะเป็นกลมดำนะคะ สวยๆเลยค่ะเด่นๆ ใครรับผืนนี้พิมพ์รหัสว่าฟอฟันรอเรือกลมฟอฟันรอเรือกลมค่ะ ใครจะเอาส้มพิมพ์ฟอฟันรอเรือส้ม ใครจะรับกลมให้พิมพ์ว่าฟอฟันรอเรือกลมนะคะ เอาสีอะไร F ได้เลยค่ะผืนละ 325 ส่งถึงบ้านนะคะ นาทีทอง ถ้าจะเอาเป็นมัดพิมพ์ว่าฟอฟันรอเรือ1มัดค่ะ1มัดจะได้5สีเลยนะ ได้แดง กลมม่วงเขียวส้ม5ผืน5สีเนี่ย1,230เท่านั้นนะคะ ยกก้อน5ผืน5สีส่งถึงบ้านเลยค่ะผืนใหญ่ค่ะผืนใหญ่กว้างลึกค่ะคุณพี่ค่ะ ตามที่รีวิวเลยค่ะ คุณมูไฮมีนเอาดอเด็กบอใบไม้5นะคะ ได้เลยค่ะ คุณมูไฮมีนทักแชทได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบชุดพวกดอเด็กบอใบไม้เนี่ยยังว่างลาย2กับลาย1นะคะ ยังว่างอยู่นะ สามารถขอไปเพิ่มได้นะคะแล้วก็ผืนนี้จะเป็นรหัสฟอฟันรอเรือเขียว ใครอยากได้ผ้าวาดมาใหม่ตัวนี้ไปลองใช้เป็นผืนนะคะ ผ้าวาดอินโดแท้ซาฟารัส ที่อื่นไม่มีค่ะตัวนี้นะคะ หาได้ที่นี่เลยเป็นงาน Limited Edition ใครรับเป็นผืนนะคะ มี3สี มีส้มกลมแล้วก็เขียว ผืนละแค่ 325 เท่านั้นนะคะ ส่งถึงบ้านเลยกว้างนะคะ หอมใส่สบายนิ่มนุ่มค่ะ ของเพิ่งผลิตเสร็จนะคะ ผ้าหอมตั้งแต่อยู่ในถุงเลย ใครรับสีนี้ให้คอมเมนต์ว่าฟอฟันรอเรือเขียว โอเคนะ 325 เท่านั้นค่ะ ส่งถึงบ้าน ถ้าสั่งเป็นมัดจะยิ่งถูกค่ะ 1 มัดจะได้ยกแพ็ค5ผืน5สี สีไม่ซ้ำกันใน 1 มัดนะคะ ได้แดงส้มเขียวกรมม่วง 1 เซต5ผืน5สีเอาไปเลยยกมัด 1,230 ส่งถึงบ้าน ใครรับรุ่นนี้ 1 เซตให้คอมเมนต์ว่าฟอฟันรอเรือ 1 มัด ส่วนใครสั่งเป็นผืนนะคะ สีนี้พิมพ์ฟอฟันรอเรือเขียว 325 เท่านั้นส่งถึงบ้าน สีนี้พิมพ์ฟอฟันรอเรือกรมนะคะ แล้วก็สีนี้พิมพ์ฟอฟันรอเรือส้มผืนละ 325 ส่งถึงบ้านเลยใครจะเอาสีอะไรพิมพ์รหัสฟอฟันรอเรือแล้วตามด้วยสีที่จะเอานะคะ 325 ส่งถึงบ้าน หรือจะสั่งเป็นมัดก็พิมพ์เป็นมัดได้เลยนะคะ นี่คือผ้าวาดอินโดแท้มาใหม่ซาฟารัสค่ะใครอยากได้นะคะ F ได้เลยค่ะงานสวยนะคะ คุณภาพ